สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผมจะเป็นงานวิกผมแท้ 100% นะครับผมจะเป็นงานทอมือนะครับ งานทอมือนะครับ จะเป็นงานทอขวัญแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมรุ่นนี้นะครับสามารถใส่รับปริญญาได้เลยนะครับผม นี่นะครับรายละเอียดของพื้นงานด้านในนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผม ตัวผ้าด้านในนะครับจะเป็นงานทอการระคายเคืองนะครับ ไม่คันนะครับผมและไม่อบไม่ร้อนนะครับผม สามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมอายุการใช้งานเป็นปีๆนะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับผมถ้าเราดูแลรักษาดีเราใช้ได้นานนะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเราก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผม วิธีการใส่วิกนะครับผมใส่เหมือนใส่หมวกเลยนะครับผม สิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรา ถ้าด้านหน้าสั้นไปเราดึงมาได้นะครับผมแต่ถ้าด้านหน้ายาวไปเราดึงกลับหลังได้นะครับพอประมาณนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมว่าเราอยากได้ประมาณไหนเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านข้างนะกันนะ รายละเอียดด้านข้างนะครับผม ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีและช่องอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ